Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Uh, all of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana.
嗨，大家好，วันนี้เอ็กก็มาเที่ยวกับเพื่อนๆที่อารีปังยาอารีไม่ใช่เนาะวันนี้แน่นอนว่ามาอารีเนี่ย เรามาทำอะไรมาว่ายน้ำไม่ใช่เมื่อกี้มา ไม่ใช่ใช่หวัดเที่ยว วันนี้นะเรามาเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนๆเนี่ยมีความสุข เอ๊ะ พูดถึงความสุข ในภาษาจีนมีเยอะแยะเลย มีอะไรบ้าง 高兴开心愉快快乐 เอ๊ะทั้งสี่คำนี้ต่างก็แปลว่าความสุขนั้นเลย แล้วเมื่อไหร่นะเราจะรู้ว่าใช้高兴เมื่อไหร่ใช้开心เมื่อไหร่ใช้愉快เมื่อไหร่ใช้快乐โอ้สับสนไปหมดเลยอะแล้วเราจะมีความสุขได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เอ็กซ์พาให้ทุกคนมีความสุขเองด้วยการรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะใช้อะไรเอ่ยไปดูกันเลย เรามาดูกันว่าความสุขคำแรกที่เรารู้จักกันเลยนั่นก็คือคำว่าอะไรคำว่า你好เอ้ยไม่ใช่谢谢ก็ไม่ใช่ก็คือคำว่า高兴高兴ที่เราเรียนแรกๆเนี่ยคือแปลว่าความสุขใช่ไหมทีนี้ความสุขแบบ高兴มันเป็นยังไง มันเป็นแบบว่าต้องเจอเรื่องราวที่ทำให้เราตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็มีความสุข คือมันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ มีอะไรบางอย่างทำให้เราตื่นเต้นจนทำให้เรามีความสุข เช่นตัวอย่างประโยคบอกว่า我看到王一博我很高兴คือฉันเห็นหวังอี้ป๋อเนี่ยฉันโคตรฉันมีโคตรมีความสุขอ่ะเออมีความสุขมากเลยอะไรแบบเนี้ยคือตื่นเต้นอะที่เราเจอหวังอี้ป๋อจะทำให้เราตื่นเต้นมีความสุขแบบนี้เอง高兴แค่ดมดอกไม้ก็มีความสุขแล้ว ความสุขคำที่สองนั่นก็คือคำว่า开心开心เนี่ยที่เราเรียนมาก็แปลว่าความสุขใช่ไหมทีนี้开心กับ高兴ต่างกันยังไง开心ถ้าเราแปลแบบภาษาไทยมันจะแปลว่าร่าเริงใจ เบิกบานใจ มันจะต่างกับ高兴ตรงที่ว่า高兴มันต้องมีความตื่นเต้นมาทำให้เราดีใจจะมีความสุข แต่ว่า开心เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาทำให้เราตื่นเต้นก็ได้ ขอแค่เราไม่มีความกังวลใจ เราก็เรียกว่า开心ความสุขแล้ว ตัวอย่างเช่นเราคุยกับเพื่อนๆกับเพื่อนๆแล้วเราพูดว่า我们聊得很开心我们聊得很开心ก็คือพวกเราคุยกันอย่างมีความสุขมากเห็นไหมไม่จำเป็นว่าต้องคุยแบบมีอะไรมาทำให้เราตื่นเต้นเลย แต่เราแค่คุยกันเราก็开心แล้วก็มีความสุขแล้ว
เย้
开心อ่าความสุขคำที่สามคือคำว่า快乐快乐เราจะแปลว่าความสุขหรือพึงพอใจ快乐เนี่ยมันจะต่างจาก高兴ตรงที่ว่า高兴มันจะเป็นแบบช่วงระยะเวลาสั้นๆ มีเรื่องราวบางอย่างทำให้เราตื่นเต้นจนแบบเฮ้ยมีความสุขอะแต่ว่า快乐เนี่ยมันจะมีเรื่องราวดีๆ เรื่องราวยาวๆเข้ามาในชีวิตทำให้เรามีความสุข เช่นเราอาจจะบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยฉันไม่มีความสุขเลย แล้วปีนี้ฉันหวังว่าขอให้คุณมีความสุขนะ เราก็จะพูดเป็นภาษาจีนว่า希望你比从前快乐หวังว่าให้คุณมีความสุขกว่าเมื่อก่อน เห็นไหมเมื่อก่อนอาจจะไม่มีความสุข แล้วตอนนี้อาจจะมีความสุข快乐คือใช้แบบกับสถานการณ์ที่มันเรื่องราวยาวๆมีความสุขแบบ happy นานๆอ่ะหรือ快乐ใช้กับการอวยพรก็ได้ อวยพรว่าขอให้มีความสุขในเทศกาลต่างๆ เช่น เทศกาลคริสต์มาส圣诞节快乐หรือปีใหม่新年快乐หรือ Happy Birthday นะสุขสันต์วันเกิดเราก็พูดว่า祝你生日快乐ดังเพลงที่บอกว่า祝你生日快乐
祝你生日快乐，
祝你生日快乐
祝你生日快乐，祝你生
生
日快乐。
ขอน้ำขอน้ำอ่าความสุขคำสุดท้ายนั่นก็คือคำว่า愉快愉快แปลว่าความสุขความรื่นรมใจ愉快มันจะค่อนข้างเป็นทางการเป็น formal มากกว่าคำว่า高兴กับ开心ซึ่ง高兴กับ开心อ่ะมันจะต้องมีอะไรมาทำให้เราดีใจเบิกบานใจจนต้องแสดงออกมาภายนอกว่าเฮ้ยฉันดีใจนะ เช่นบอกว่าเจอหวังอี้ป๋อ看到王一博我很高兴ก็คือแบบเฮ้ยมีความสุขมากดีใจออกมาเลย แต่ว่า愉快มันเน้นที่สภาวะจิตใจว่ารื่นรมใจไม่จำเป็นต้องแสดงออกมาภายนอกว่าฉันมีความสุข ตัวอย่างเช่น บอกว่า工作忙是忙可是大家很愉快งานยุ่งก็จริงแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็มีความรื่นรมใจมีความสุข ไม่จำเป็นต้องแสดงออกมาเลย แต่เรารู้ว่าเรามีความรื่นรมอยู่ในใจเนาะโอเคเข้าใจเรื่องรื่นรมอ่าทุกคนก็จะดูแล้วใช่ไหมว่า高兴เราใช้เมื่อไหร่开心เราใช้เมื่อไหร่快乐ใช้เมื่อไหร่愉快ใช้เมื่อไหร่ทีนี้เองก็มีกรดีๆในการแยกความแตกต่างแล้วก็จำคำศัพท์ความสุขทั้งสี่คำเนี้ยว่าเราจะต้องท่องจำยังไง เรามาดูก่อนกัน高高兴兴ตื่นเต้นดีใจ ร่าเริงหทัยก็คือ开心快乐ใช้อวยพรให้ชิน愉快สุดฟิน รื่นรมใจเอ้ยทีนี้ลองมาใส่คำนองให้มันเร็วขึ้นเนาะ高高兴兴ตื่นเต้นดีใจร่าเริงหทัยก็คือ开心快乐ใช้อวยพรให้ชิน愉快สุดฟินรื่นรมใจเอ้ยอ่ะอีกรอบยังไงยังไงยังไง高高兴兴ตื่นเต้นดีใจร่าเริงหทัยก็คือ开心快乐ใช้อวยพรให้ชิน愉快สุดฟินรื่นรมใจเอ้ยถ้าทุกคนท่องได้แบบนี้ แน่นอนว่าเราจะแยก近义词ความสุขได้อย่างแน่นอนแล้วเราก็จะมีความสุขแบบ happy happy ไปตลอดเลย ใจจีอ่ะ